ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงว่าฝึกตนได้แบบนี้ถือว่ามีคุณธรรม และตนเองก็จะปลื้มใจ มีความอิ่มเอมใจไม่เป็นภัยต่อตนเอง ได้กล่าวเพื่อเป็นการเป็นเครื่องวัดตนเองว่าไม่อยากได้อะไรเพราะไม่ใช่คนขี้ขอ ไม่ต้องมาง้อเพราะไม่เคยถือโทษไม่แสนงอนเพราะไม่ใช่คนขี้โกรธ ไม่อยากเป็นหัวโปรดเพราะไม่ชอบประจบสอพลอไม่อยากเด่นเพราะอยากได้สตางค์ ประการต่อมาไม่อยากดังเพื่อข่มให้คนหงอ คนบางคนอยากดัง เพื่ออะไรเพื่อแสดงถึงความมีอิทธิพล ในหน้าที่ต่างๆเพื่อให้คนมันหงอมันกลัวมันขลาดมันกลัวบางคนถึงขนาดใช้ริ้วล้อใช้อาวุธ ถือว่าเป็นคนดัง และเสียงดังต่อๆมาก็เป็นเสียงดังที่กลับมาใส่ตัวเอง คนอย่าข่มคน เสืออย่ากินเนื้อเสือเสือมันไม่กินเนื้อเสือ เกิดมาเป็นคนอย่าข่มคนให้คนเขาหงอให้คนเขาอายให้คนเขารู้สึกว่าด้อย ให้เขามีโอกาสโดดเด่นบ้าง ในเวทีที่เขาเพิ่งแสดง ส่งเขาบ้าง ผู้ที่สร้างภาพยนตร์ก็เขียนบทส่งคน ให้ดังให้เสมอกัน ตัวไหนที่เป็นตัวใหม่ๆก็ดูงานเข้าไปก่อน เอาพระเอกก็เด่นเป็นพระเอก โกงก็ให้มันโกงให้มันคนเกลียดมันก็ดังเท่าพระเอก เป็นนางเอกก็ให้มันน่ารักน่าชมน่าเยี่ยมชมชื่น เอาเป็นนางโกงก็โกงให้มันนะโกงนางเอก ให้คนมันเกลียดพอๆกับรักนางเอก เขาก็ปั้นกันแบบนี้ตลกอะไรเนี่ยที่มันอยู่ได้เนี่ย เขาส่งกัน เขาส่งบทให้กันบางทีไอ้คนที่ส่งบทให้น่ะยอมด้อยแล้วบางทีอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้น การที่เราเอาดังเพียงคนเดียวเอาดีเพียงคนเดียวไม่ได้ และอย่าให้คนมันหงอให้เกียรติเขาบ้าง อาตมาไปไหนตอนไหนไปบรรยายเนี่ย ถ้ามีคนบรรยายอยู่บอกนั่งข้างนอกก่อน ถามทำไมพระองค์นั้นเขาชื่อเสียงน้อยกว่าเรา ไปนั่งแล้วเขาอึดอัด ให้เขามีโอกาสโดดเด่นบางงานใหญ่บางงานบอกเอาไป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  ไปเถอะงานนี้ไป แล้วบางทีนะฮะจะเปิดตัวเขาเนี่ยอาตมาต้องเปิดให้นะ แล้วบรรยายไป นี่ก็คือว่า ไม่อยากดังเพื่อข่มให้คนงออย่าไปอยากดังถ้าดัง เดี๋ยวเขาเหมือนระฆังกรองเขามาตีเอง ตีเองก็เปล่งเสียงเองหมายความว่าเขาเล่าลือไปเอง อันนั้นไม่ใช่เรื่องของเราที่จะประชาสัมพันธ์ตนเอง